สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาทำเมนูอาหารอีสานพื้นบ้านอีกหนึ่งเมนูนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเมนูนี้เนี่ยหาทานได้ยากมากเลยนะครับ นั่นก็คือเมนูก้อยไข่มดแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งเมนูก้อยไข่มดแดงนี้เนี่ยผมก็ได้ไปแหย่ไข่มดแดงกับน้าชายผมเองนะครับ ซึ่งไข่มดแดงที่แหย่มาเนี่ยก็แหย่มาที่บนต้นมะม่วงนะครับ อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับ ก็ได้มาปริมาณประมาณนี้เลยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเมนูที่หากินยากมากเลยนะครับ ปกติที่เขาขายกันที่ตลาดแถวบ้านผมเนี่ยก็ขายกิโลละ 400 บาทเลยนะครับสำหรับไข่มดแดงเนี่ย อันนี้ผมก็ไปแหย่มาเองนะครับ ไปกับน้าผมก็ได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะนำมาแช่น้ำนะครับ แล้วก็มาแยกตัวมดแดงออกนะครับ ออกจากไข่ ตัวนี้ก็ใช้เวลาในการแยกก็นานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้กินสำหรับเมนูนี้นะครับ สำหรับเมนูไข่มดแดงนี่ก็เป็นเมนูที่จะได้กินเฉพาะช่วงฤดูของมันเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือช่วงหน้าร้อนนะครับผม ซึ่งก็จะมีมดแดงมาทำรังบนต้นมะม่วงเยอะนะครับ เราก็จะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการแหย่ไข่มดแดงเนี่ยไปแหย่ไข่ลงมาแล้วก็เอามาแยกตัวไข่ออกนะครับ ขั้นตอนก่อนจะแยกเราก็จะนำไปแช่น้ำก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวมดแดงเนี่ยมันลอยขึ้นมาให้มันเหลือแต่ไข่นะครับ เราก็จะค่อยๆทำการแยกออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะได้ลักษณะมาประมาณนี้ ซึ่งก็บางทีก็แยกตัวมันออกไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน จากนั้นเราก็จะนำมาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะครับ ผมตัวนี้ผมก็จะล้างน้ำประมาณ 2-3 รอบได้เลยนะครับ ผมเพื่อความสะอาดนะครับในเวลาที่เรารับประทานนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องเคียงนะครับ ตอนนี้ก็จะซอยเป็นต้นหอมนะครับ ก็มาเริ่มปรุงนะครับ ก็จะใส่เป็นผงชูรสนะครับ ตามด้วยพริกป่นนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ผมตัวนี้ก็ปริมาณก็ใส่ได้ตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ผมตัวนี้ผมจะไม่ใส่มะนาวนะ เพราะว่าตัวไข่มดแดงจะมีความหวานความเปรี้ยวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ผมแล้วก็เราจะโรยด้วยตัวสะระแหน่ซอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมที่เราซอยไว้นะครับ แล้วเราก็จากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีนะครับ เท่านี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้แล้วนะครับ ผมสำหรับเมนูก้อยไข่มดแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารอีสานนะครับ ที่หากินได้ยากนะครับ ผมถ้าไปซื้อตามตลาดเนี่ยก็ถือว่าแพงมากเลยนะครับ บางที่นี่ขายโลละเกือบ 500 ก็มีนะครับ ที่เขาขายกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ลองไปแหย่แล้วก็ <laughs> ลองเอามาทำทานดูได้นะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลานานนิดนึง แล้วก็ใช้ความยุ่งยากในการหาสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆครับสำหรับเมนูนี้หาทานได้เฉพาะช่วงฤดูกาลเท่านั้นครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ